สวัสดีนักเรียนสวนกุหลาบและผู้สนใจทุกท่านนะครับ กระผมณัฐพงศ์แตงเพ็ชร์นะครับ หรือ Biotang วันนี้ขอมานำเสนอนะครับ บทเรียนทบทวนความรู้ด้วยตนเอง เรื่องเนื้อเยื่อพืชนะครับ เมื่อทุกท่านนะครับ เรียนบทเรียนนี้แล้ว ทุกท่านจะสามารถตอบคำถามของกระผม สิบ ข้อได้ หนึ่ง ก็คือ plasmodesmata และ gap junction ต่างกันอย่างไร ข้อ สอง ผนังเซลล์พืชมีกี่ชนิดอะไรบ้างนะครับ ข้อ สาม ลักษณะสำคัญที่ทำให้เนื้อเยื่อเจริญ แตกต่างจากเนื้อเยื่อถาวรนั้นคืออะไรบ้าง ข้อ สี่ รากกล้วยไม้สามารถทนอยู่ในสภาวะน้ำน้อยได้เพราะเหตุเพราะมีโครงสร้างใด ห้า เนื้อเยื่อที่ให้ความแข็งแรงที่เป็นเซลล์ที่มีชีวิตคือเนื้อเยื่อใด ข้อ หก วิธีการสังเกตนะครับเนื้อเยื่อตามขวางว่าอันนี้เป็นสเคอรีตหรือเป็นไฟเบอร์ดูกันอย่างไร ข้อ เจ็ด ก็ยกตัวอย่างเนื้อเยื่อถาวรเชิงซ้อนได้ครับ ข้อ แปด นะครับ sieve tube member ไม่มีนิวเคลียสแต่อยู่รอดได้เพราะเหตุใด ข้อ เก้า sieve tube member พบในจิมโนสเปิร์มหรือไม่อย่างไร และข้อ สิบ ครับ พืชกลุ่มจิมโนสเปิร์มนั้นมีเนื้อเยื่อเวสเซลนะครับ ขอโทษครับ ข้อ สิบ ก็คือพืชกลุ่มใดครับในจิมโนสเปิร์มเนี่ยที่มีเนื้อเยื่อเวสเซลนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทบทวนความรู้กันก่อน ก็คือเรื่องของเซลล์พืชเนี่ยนะครับก่อนที่จะเรียนเนื้อเยื่อเนี่ยก็ต้องรู้จักเซลล์พืชก่อน เซลล์พืชจะมีลักษณะสำคัญ สาม อย่างนะครับ ก็คือมีคลอโรพลาสต์ครับก็คือส่วนที่มีสีเขียวนะครับก็ใช้ในเรื่องของการสังเคราะห์ด้วยแสง สอง ก็คือมีแวคคิโอขนาดใหญ่ ซึ่งอันนี้เป็นลักษณะที่สำคัญเลยสำหรับเซลล์พืชนะครับเนื่องจากมันต้องการใช้ในการเก็บสารหรือว่าอาจจะเป็นสารที่มีประโยชน์หรือเป็นสารพิษก็จะเก็บไว้ที่นี่นะครับ การที่มีแวคคิโอขนาดใหญ่หรือมี central vacuole นะครับ มันจะทำให้ออร์แกเนลต่างๆนะครับดันไปอยู่ที่ขอบเซลล์ ดังนั้นเวลาส่องกล้องจุลทรรศน์ก็จะเห็นเซลล์ใสๆนะครับของสับเซลล์พืชนะครับ เซลล์พืชมี cell wall ด้วยนะครับ ซึ่งนักเรียนควรจะต้องอจดจำนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดเป็นเซลล์พืชเนี่ย cell wall มันจะเป็นเซลลูโลส แต่ถ้าเกิดเป็นแบคทีเรียก็จะเป็นพวกเปปติโดไกลแคนนะครับ ก็แกรมบวกแกรมลบนักเรียนก็ต้องไปดูกลับไปดูทบทวนด้วยสำหรับเรื่องของแบคทีเรียนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเห็ดก็จะเป็นสารประกอบประเภทไคตินนะครับ โอเค คราวนี้เราจะมาเริ่มต้นรู้จัก cell wall นิดนึงนะครับ cell wall เนี่ยเริ่มต้นจากการที่มีชั้น middle lamella นะครับ ชั้นนี้เกิดจากการพอกหรือการสะสมของพวกเพกตินนะครับ เพกตินก็ที่จะมาพอกเนี่ยก็จะเป็นพวกสารประกอบพวกแคลเซียมแพคเตสนะครับ ก็จะมาเคลือบนะครับ เป็นชั้นที่เรียกว่าชั้น middle lamella นะครับ จากนั้นก็จะมีสารประกอบจำพวกเซลลูโลสเนี่ยนะครับมาพอกเพิ่มเติม ก็จะทำให้เกิดผนังเซลล์ชั้นที่หนึ่งนะครับ เราเรียกว่า primary wall นะครับ เซลล์ส่วนใหญ่ของเซลล์พืชเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ผนัง primary wall คราวนี้ถ้าเกิดพืชนะครับต้องการความแข็งแรงมากขึ้น อาจจะมีการพอกของสารตัวใหม่เพิ่มขึ้นมา เพื่อให้ผนังเซลล์พืชนั้นมีความแข็งแรงมากขึ้น สารที่มาเคลือบนั้นก็คือสารจำพวกลิกนินครับ ก็จะเกิดผนังแบบที่สอง เราเรียกว่า secondary wall หรือผนังแบบทุติยภูมิ นักเรียนลองเปรียบเทียบความหนา ถ้าเกิดเป็น primary wall เนี่ยก็จะหนาไม่มากนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น secondary wall เนี่ยจะหนามากนักเรียนสังเกตไหมครับนะครับว่ามันจะหนาแตกต่างกันมากเลย คราวนี้สิ่งที่ครูอยากให้นักเรียนจดจำก็คือเซลล์พืชเซลล์ใดที่มีผนังแบบ primary wall เนี่ยนะครับเนื้อเยื่อหรือเซลล์นั้นยังคงมีชีวิตอยู่ แต่ถ้าเกิดเซลล์ใดหรือเนื้อเยื่อใดมีผนังเซลล์แบบทุติยภูมิหรือ secondary wall แล้วนะครับส่วนใหญ่นั้นจะไม่มีชีวิตก็คือเสียชีวิตนั่นเอง ก็ได้แก่พวกไฟเบอร์นะครับซึ่งอยู่ในกลุ่มของ sclerenchyma หรือกลุ่มของไซเลมส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นผนังเซลล์แบบ secondary wall นะครับคราวนี้นักเรียนสังเกตไหมครับว่า เซลล์พืชเนี่ยนะครับมันจะมีส่วนที่เชื่อมหรือติดต่อกัน บริเวณส่วนที่เชื่อมหรือติดต่อกันเนี้ยค่อนข้างสำคัญในเซลล์พืชนะครับเพราะจะช่วยในการลำเลียงสารผ่านเข้าออกเซลล์ตรงนี้ รูบริเวณหรือเนื้อเยื่อบริเวณนี้เราเรียกว่า plasmodesmata นะครับ plasmodesmata เนี่ยนะครับจะคล้ายๆกับคำว่า gap junction แต่ข้อแตกต่างมีนิดนึงนะครับ ถ้า gap junction เนี่ยนะครับมันจะเป็นพบในสัตว์ แล้ว gap junction เนี่ยเกิดจากโปรตีนนะนะครับ connexin เนี่ยมา เรียงตัวกันแล้วเกิดเป็นรูนะครับ แล้วทำให้สารผ่านเข้าออกแบบนี้ อันนี้เป็น gap junction ก็คือพบในเซลล์สัตว์นะครับ และที่สองก็คือเป็นรูโปรตีนที่เชื่อมกันระหว่างเยื่อหุ้มเซลล์ แต่ถ้าเกิดเป็น plasmodesmata เนี่ยจะเป็นรูที่เชื่อมกันของไซโตพลาซึม อาจจะมีบางส่วนของ อี อาร์ นะครับที่จะแทรกผ่านกันนะเกิดเป็น desmotubule นะครับที่ใช้ในการติดต่อกันของเซลล์พืช เพราะนั้นง่ายๆนะครับ ถ้าเป็น gap junction ก็จะพบในเซลล์สัตว์ ส่วน plasmodesmata ก็จะพบในเซลล์พืช อย่างที่สองก็คือ ถ้าเป็น gap junction ก็จะเป็นรูของโปรตีน ที่อยู่บนเยื่อหุ้มเซลล์ใช้ในการติดต่อสื่อสารกันของเซลล์สัตว์ แต่ถ้าเกิดเป็น plasmodesmata ก็จะเป็นรูที่เชื่อมกันของไซโตพลาซึมระหว่างเซลล์พืชด้วยกันนะครับ คราวนี้เซลล์พืชมันอยู่ด้วยกันนะครับ จะเกิดกลายเป็นเนื้อเยื่อนะครับ เนื้อเยื่อคือกลุ่มของเซลล์นั่นเองนะครับ ก็คือกลุ่มของเซลล์พืชที่มาอยู่ด้วยกัน คราวนี้เนื้อเยื่อพืชเนี่ยนะครับนักวิทยาศาสตร์แบ่งได้ง่ายๆสองเกณฑ์อ่าเป็นสองอย่างก็คือดูความสามารถในการแบ่งนิวเคลียสแบบไมโอซิส ถ้าเนื้อเยื่อใดยังมีความสามารถในการแบ่งนิวเคลียสแบบไมโอซิสอยู่ เราจะเรียกเนื้อเยื่อกลุ่มนั้นว่าเนื้อเยื่อเจริญนะครับ แต่ถ้าเกิดเนื้อเยื่อใดเปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่เฉพาะแล้ว เนื้อเยื่อกลุ่มนั้นเราจะเรียกว่าเนื้อเยื่อถาวร ภาพที่ให้ดูเนี่ยนะครับจะเป็นภาพที่แสดงเนื้อเยื่อเจริญ ซึ่งนักเรียนจะเห็นได้ว่าลักษณะของเนื้อเยื่อเจริญเนี่ยนิวเคลียสจะใหญ่ เพราะต้องพร้อมที่จะแบ่งในการพร้อมที่จะแบ่งไมโทซิสนะครับ และผนังมันจะไม่หนานะครับ มันอาจจะเป็นพวกเพกตินธรรมดาเคลือบบางๆนะครับ อาจยังไม่สร้างผนังเซลล์หนา เพราะว่าถ้าเกิดมีผนังเซลล์หนา มันจะขัดขวางการแบ่งนิวเคลียสนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นที่อยากให้นักเรียนบอกนักเรียนก็คือนิวเคลียสขนาดใหญ่ ผนังบาง และเซลล์กำลังแบ่งอยู่ ดังนั้นเซลล์บริเวณนี้จะมีขนาดเล็กนะครับ เพื่อให้สะดวกกับการแบ่งนั่นเองนะครับแวคิโออาจจะไม่มีหรือมีขนาดเล็ก เนื่องจากระยะนี้เซลล์ยังไม่ต้องการ เมตาบอลิซึมอะไรมากมายนะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของการแบ่งนิวเคลียสเพียงอย่างเดียวนะครับ นอกจากนี้เซลล์ที่กำลังแบ่งอยู่เนี่ยนะครับ ช่องว่างระหว่างเซลล์ก็จะน้อย ดังนั้น ห้า เกณฑ์นี้จะเป็นเกณฑ์ที่ใช้พิจารณาเวลาส่องกล้องดูและพิจารณาว่าอะไรเป็นเนื้อเยื่อเจริญ อะไรเป็นเนื้อเยื่อถาวรนะครับ โอเค เนื้อเยื่อเจริญเนี่ยนะครับ เราจะแบ่งตามแหล่งที่อยู่นะครับ ก็จะแบ่งเป็น สาม ที่นะครับ ก็คือ หนึ่ง เป็นเนื้อเยื่อเจริญส่วนปลาย เนื้อเยื่อเจริญเหนือข้อ และเนื้อเยื่อเจริญด้านข้างนะครับ เนื้อเยื่อเจริญส่วนปลายเนี่ยก็คือจะอยู่ส่วนปลายของลำต้นนะครับ ก็คือยอดหรือไม่ก็ส่วนปลายราก อีกที่หนึ่งก็มีก็คือที่ตาข้างนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะทำหน้าที่ในการสร้างเนื้อเยื่อพื้นฐานสำหรับการเจริญเติบโตระยะแรกนะครับนะซึ่งได้แก่พวกโปรโตเดิร์ม โปรแคมเบียม และ ground meristem นะครับ พวกโปรโตเดิร์มเนี่ยก็เจริญไปเป็น epidermis นะครับ ส่วนโปรแคมเบียมเนี่ยก็เจริญไปเป็นเนื้อเยื่อในส่วนของชั้นคอร์เทกซ์ในพืชนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพาเรนคีมาอะไรอย่างเงี้ยครับคอเรนคีมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ส่วนอขอโทษพูดผิดนะครับ ถ้าเป็นโปรแคมเบียมเนี่ยเจริญไปเป็นท่อลำเลียงจะเจริญไปเป็นท่อลำเลียงขออภัยนะครับ ถ้าเป็นโปรแคมเบียมเนี่ยเจริญไปเป็นท่อลำเลียงได้แก่พวกท่อลำเลียงน้ำหรือท่อลำเลียงอาหาร แต่ถ้าเกิดเป็น ground meristem อันนี้จะทำหน้าที่ ในการสร้างพวกพาเรนคีมาคอเรนคีมาอะไรอย่างนี้นะเอาโอเค เพราะฉะนั้นสรุปนะครับ ถ้าเป็นโปรโตเดิร์มอันนี้สร้าง epidermis ถ้าเป็นโปรแคมเบียมอันนี้สร้างอ่าพวกไซเลมโฟเอมแต่ถ้าเกิดเป็น ground meristem ground แปลว่าพื้น ดังนั้นจะสร้างเนื้อเยื่อพื้นก็ได้แก่พาเรนคีมานะครับสเคอเรนคีมาคอเรนคีมานะครับอ่ะต่อมาเนื้อเยื่อเจริญเหนือข้อก็จะพบในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวบางชนิดนะครับ ช่วยในการยืดข้อป้องนะครับ ต่อมาเนื้อเยื่อเจริญด้านข้าง อันนี้มีไว้สำหรับการเจริญเติบโตระยะที่สอง หรือกล่าวคือก็คือหลังจากที่ การเจริญเติบโตระยะที่แรกหนึ่งผ่านไปเนี่ยก็พืชก็จะมีการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้น อาจจะมีการเพิ่มเนื้อไม้หรือมีการสร้างเปลือกอย่างเงี้ยครับ ก็จะก็ต้องใช้เนื้อเยื่อเจริญด้านข้าง ซึ่งเนื้อเยื่อเจริญด้านข้างอาจจะมีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว หรืออาจจะเกิดการเปลี่ยนหรือ differentiate จากเนื้อเยื่อถาวรเนี่ยกลับไปเป็นเนื้อเยื่อเจริญนะครับ ก็มี สอง ชนิดก็ได้แก่แคมเบียมท่อลำเลียงกับแคมเป็นคอร์กแคมเบียมนะครับ ในส่วนของคอร์กแคมเบียมเนี่ยก็จะสร้างเนื้อเยื่อคอร์กซึ่งจะมีลักษณะมีความยืดหยุ่นนะครับ พบได้บริเวณเปลือก ดังนั้นแหล่งบริเวณพบคอร์กแคมเบียมก็คือบริเวณเปลือกไม้ ซึ่งจะช่วยทำหน้าที่ป้องกันนะครับเนื้อเยื่อด้านในแทน epidermis เมื่อเข้าสู่การเจริญเติบโตในระยะที่สองนั่นเอง ส่วนแคมเบียมท่อลำเลียงเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการสร้างท่อไซเลมและโฟเอมใหม่ หลังจากท่อไซเลมและโฟเอมอันเก่าอุดตัน ดังนั้นแคมเบียมท่อลำเลียงก็จะอยู่ระหว่างเนื้อเยื่อไซเลมกับเนื้อเยื่อโฟเอมนั่นเองนะครับ ดังนั้นสรุปนะเนื้อเยื่อเจริญก็จะมีสามอย่าง พบตามแหล่งที่อยู่ก็คือส่วนปลายเหนือข้อและด้านข้าง โอเคไหมครับ ต่อมาเนื้อเยื่อถาวรนะครับ เนื้อเยื่อถาวรก็คือเนื้อเยื่อที่ไม่ใช่เป็นเนื้อเยื่อเจริญแล้วกล่าวคือก็คือไม่มีความสามารถในการแบ่งนิวเคลียสแบบไมโทซิสได้แล้วนั่นเอง เป็นไปทำหน้าที่เฉพาะนะครับ ซึ่งเรามีวิธีการแบ่งเนื้อเยื่อถาวรเนี่ยสองเกณฑ์ก็คือแบ่งตามชั้นนะครับ กับแบ่งแบบที่สองก็คือแบ่งเซลล์องค์ประกอบนะ ย้ำอีกทีนึงนะครับว่าเราแบ่งเนื้อเยื่อถาวรเนี่ยโดยใช้สองเกณฑ์ หนึ่ง แบ่งตามชั้นของเนื้อเยื่อ สอง แบ่งตามชนิดของเซลล์องค์ประกอบที่อยู่ในเนื้อเยื่อนั้นๆ โอเค ถ้าแบ่งตามชั้นของเนื้อเยื่อก็คือแบ่งจากนอกเข้าไปข้างใน นอกสุดก็คือเยื่อบุผิว dermal tissue นะครับ ถัดเข้ามาก็เป็น ground tissue หรือเนื้อเยื่อพื้น ในสุดก็เป็นเนื้อเยื่อลำเลียง ซึ่งเนื้อเยื่อลำเลียงเนี่ยจะมีความแตกต่างกันมากนะครับ ในโครงสร้างของรากและลำต้น คราวนี้ถ้าเกิดแบ่งนะครับตามองค์ประชนิดองค์ประกอบของเซลล์ก็จะแบ่งเป็นสองอย่าง ก็คือถ้าเกิดเนื้อเยื่อนั้นประกอบไปด้วยเซลล์เพียงหนึ่งชนิด เราก็เรียกว่าเนื้อเยื่อถาวรเชิงเดี่ยว แต่ถ้าเกิดเนื้อเยื่อนั้นประกอบไปด้วยเซลล์หลายๆชนิด เราก็เรียกว่าเนื้อเยื่อถาวรเชิงซ้อนนะครับ คราวนี้ในระดับม ห้าเนี่ยเราจะเรียนเนื้อเยื่อพืชกันอย่างน้อยนะครับ หก อย่าง หนึ่ง ก็คือ epidermis นะครับ สอง ก็คือ parenchyma สาม คือ collenchyma สี่ คือ sclerenchyma ห้า คือ xylem และ หก คือ phloem ในส่วนของ epidermis เนี่ยก็คือเนื้อเยื่อบุผิว ส่วนใหญ่ทำหน้าที่ป้องกันนะครับ หรือช่วยปกป้องนะครับ เนื้อเยื่อที่อยู่ภายในนะครับ ก่อนที่จะมีเนื้อเยื่อคอกนั่นเองนะครับนะ ต่อไปก็คือ parenchyma พาแปลว่านะครับอยู่รอบๆนะครับ En แปลว่าข้างในนะครับ chyma แปลว่าของเหลวหรือ juice นะครับ ดังนั้นเซลล์ parenchyma ก็คือเป็นเซลล์ที่ข้างในมีของเหลวนะครับ แล้วก็ดูใสๆนะครับ อยู่ล้อมรอบเซลล์คนอื่นนะครับ ส่วน collenchyma colo แปลว่ากาวนะครับ ข้างหลังก็เหมือนเดิมครับ En ข้างใน chyma แปลว่าของเหลว ดังนั้นก็คือเซลล์ที่ข้างในมีของเหลวนะครับทำหน้าที่คล้ายๆกับกาว ดังนั้นอันนี้จะช่วยในการค้ำจุนลำต้นเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะมีเนื้อเยื่ออที่แข็งแรงนะครับ ต่อไปคือ sclerenchyma sclerenchyma เนี่ย scler แปลว่า hard หรือแปลว่าแข็ง ดังนั้นเนื้อเยื่อนี้นะครับก็จะเน้นเรื่องของความแข็งแรง เมื่อเน้นเรื่องของความแข็งแรงเนี่ยผนังเซลล์แบบปฐมภูมิอาจจะไม่พอ ดังนั้นสเคอเรนคีมาจะเป็นผนังเซลล์แบบทุติยภูมินะครับ ก็คือกล่าวคือถูกพอกด้วยลิกนิน ดังนั้นเนื้อเยื่อสเคอเรนคีมาส่วนใหญ่ก็คือเป็นเซลล์ที่ตายแล้ว แต่การตายแล้วของเขาทิ้งความแข็งแรงไว้ให้นะครับ ต่อไปคือเนื้อเยื่อถาวรเชิงซ้อนหรือกลุ่มของเนื้อเยื่อลำเลียงนะครับ ก็จะมีสองอย่างคือไซเลมกับโฟเอมในส่วนของไซเลมถ้าเกิดนักเรียนเจอคำว่าไซคำนี้ที่ไหนนะครับไซแปลว่าไม้นะครับ ดังนั้นไม้ที่เราเห็นก็คือเนื้อเยื่อไซเลมก็คือท่อลำเลียงน้ำนั่นเอง ส่วนโฟเอมก็คือท่อลำเลียงอาหาร เดี๋ยวคุณครูก็จะพานักเรียนไปศึกษาทีละอย่างนะครับ เริ่มตั้งแต่หนึ่งนะครับ ให้นักเรียนดูรูปว่า ตำแหน่งของเนื้อเยื่อนะครับถาวรเนี่ยพบได้บริเวณไหนบ้างนะครับ ก็แบ่งเป็นโซนสีมาให้ดูนะครับ ก็คือมีโซนสีขาว โซนสีเหลือง แล้วก็โซนสีม่วง ในส่วนของโซนสีขาวนี่คือส่วนของ dermal tissue หรือเนื้อเยื่อบุผิว ซึ่งนั่นก็คือ epidermis ในการเจริญเติบโตระยะแรก จากนั้นอาจจะเปลี่ยนไปเป็นคอกหรืออะไรก็ได้ เมื่อมีการเจริญเติบโตระยะที่สองนั่นเอง ส่วนสีม่วงนะครับ นั่นคือกลุ่มของเนื้อเยื่อลำเลียง ซึ่งนักเรียนจะสังเกตว่าในรากกับในลำต้นนั้นมีความแตกต่างกัน นะครับ และอันที่สามก็คือเนื้อเยื่อพื้นนะครับ ก็คือเนื้อเยื่อสีเหลืองตรงนี้นะครับ เนื้อเยื่อพื้นก็คือเนื้อเยื่อที่อยู่ระหว่างเนื้อเยื่อสีขาวกับเนื้อเยื่อสีม่วง หรือกล่าวคือก็คือเนื้อเยื่อที่อยู่ระหว่างเนื้อเยื่อบุผิว กับเนื้อเยื่อท่อลำเลียงนั่นเอง ซึ่งอาจจะเป็นพาเรนคีมา โคเลนคีมา หรือสเคเลนคีมาก็ได้ แล้วแต่บริเวณและแต่ชนิดของพืชนะครับอ่ะเรามาเริ่มดูเนื้อเยื่อถาวรกัน อย่างแรกก็คือครูจะสอนเนื้อเยื่อถาวรเชิงเดี่ยวก่อนนะครับ ก็เริ่มต้นที่ epidermis epidermis นั้นส่วนใหญ่นะครับ เซลล์จะเรียงตัวเพียงชั้นเดียวนะครับ เซลล์ของชั้น epidermis เรียกว่า epidermal cell นะครับ ซึ่ง epidermal cell เนี่ยจะมีรูปร่างแบนนะครับนะหรือแล้วอาจจะมีสารคิวตินหรือแว็กเนี่ยมาเคลือบเกิดเป็นชั้นที่เรียกว่า cuticle ตรงนี้ทำหน้าที่ป้องกันนะการระเหยของน้ำออกไปข้างนอกนะครับ ส่วนใหญ่ epidermal cell นั้นจะไม่มีคลอโรพลาสต์นะครับ ย้ำอีกทีว่า epidermal cell จะไม่มีคลอโรพลาสต์ยกเว้นครับ guard cell นะครับ guard cell คือเซลล์เอ่อ epidermal cell ที่มีคลอโรพลาสต์อยู่ข้างในนะครับนะอยู่บริเวณปากใบ อันนี้ช่วยควบคุมการ คายน้ำนะครับของพืชนั่นเองนะครับ ซึ่ง guard cell เนี่ยขอเน้นนิดนึงนะครับนะก็คือผนังด้านในของ guard cell เนี่ยจะหนาส่วนผนังด้านนอกจะบาง ดังนั้นเวลาน้ำเข้ามาที่ guard cell เนี่ยนะครับผนังด้านบางจะถูกดันก่อน ดังนั้นมันก็จะถูกดันมาฝั่งนี้กับฝั่งนี้ทำให้รูเปิดขึ้นนะครับนะก็จะเกิดการคายน้ำแลกเปลี่ยนแก๊สอะไรขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งการปิดเปิดของปากใบเนี่ยนะครับก็จะเกี่ยวข้องหลักๆหนึ่งก็คือเกี่ยวข้องกับคลอโรพลาสต์ที่อยู่ข้างในของมันเองนะครับ แล้วก็ช่อง channel ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับโพแทสเซียม แล้วก็พวกไอออนบวกนะครับนะก็จะช่วยในการเปิดปิดของปากใบอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมา epidermis ยังสามารถที่จะเปลี่ยนไปเป็นเซลล์ต่อมก็ได้นะครับ gland cell นั่นเอง ซึ่งไอเซลล์ต่อมนี้อาจจะสะสมพวกน้ำมัน หรือไม่ก็สะสมพวกซิลิก้านะก็คือทรายนั่นแหละนะครับนะ อืม หรือไม่ epidermis ยังสามารถอาจจะเปลี่ยนไปเป็นเซลล์ขนเนาะอยู่ที่ผิวของลำต้น หรืออาจจะเปลี่ยนไปเป็นขนรากก็ได้ที่อยู่ในรากนะครับหรืออาจจะไปเป็นขนอีกแบบหนึ่งที่เราเรียกว่าไทโคม จริงๆก็มีหลากหลายนะครับ แต่ครูก็จะเน้นหนึ่ง epidermis ที่เป็นปกติก็คือมี cuticle นะครับกับ epidermis พิเศษ ซึ่งมีคลอโรพลาสต์แล้วก็ epidermis ที่เปลี่ยนไปเป็นเซลล์ต่อมนะครับส่วนคำข้างล่างนั้นคือคำว่า nectary แปลว่าต่อมน้ำหวานนะครับก็อาจจะเป็น epidermis อีกแบบหนึ่งนะครับนะ จริงๆอาจจะมีเนื้อเยื่ออย่างอื่นด้วยนะครับ ทำหน้าที่แบบเป็นต่อมน้ำหวานก็คือจะบอกนักเรียนว่าจริงๆแล้ว ต่อมอาจจะไม่ใช่มีแค่แบบ gland อย่างเดียว อาจจะมีแบบอื่นนะอาจจะมีแบบเป็นต่อมน้ำหวานหรือ nectary นะครับซึ่งอาจจะพบที่โคนก้านใบ หรือไม่ก็โคนกลีบดอกอืม อ่ะคราวนี้เรามาดูสิ่งที่น่าสนใจก็คือในรากกล้วยไม้นะครับมันสามารถอยู่ในสภาวะที่ขาดน้ำหรือจริงๆไม่ได้พูดว่าขาดน้ำหรอกอยู่ในสภาวะที่ ได้น้ำน้อยนะครับเป็นพืชอิงอาศัยหรือ epiphyte นะครับซึ่งอยู่บนต้นไม้ใหญ่ พวกนี้สามารถอยู่รอดได้ในสภาวะน้ำน้อยเพราะมี epidermis ที่หนาหลายชั้นครับคือปกติแล้ว epidermis เนี่ยจะมีชั้นเดียวนะครับแต่นะครับในรากกล้วยไม้จะเป็น multiple นะครับเป็น multiple epidermis กล่าวคือก็มีหลายชั้นเรียกว่า velamen นะเรียกว่า velamen ก็จะช่วยในการโอบอุ้มเก็บน้ำไว้ก็เหมือนคล้ายๆกับนวมนะที่ดูดน้ำเอาไว้อืม อ่ะคราวนี้เรามาจาก epidermis เราก็ไปที่เนื้อเยื่อถาวรเชิงเดี่ยวชนิดต่อไป นั่นก็คือพาเรนคีมาและคอเรนคีมาซึ่งทั้งสองอันนี้มีชีวิตทั้งคู่นะครับ มีผนังเซลล์แบบ primary wall ก็คือเก่าคือมีเซลลูโลสเหมือนกันนะครับ ไม่มีลิกนินมาพอกจำนวนมาก คืออาจจะมีลิกนินก็ได้แต่ไม่มาก คือเปอร์เซ็นต์ลิกนินเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าอันนี้จะเป็นผนังเซลล์แบบไหนนะครับ อันนี้ก็อาจจะมีลิกนินนะ แต่ว่ามันก็น้อยนะครับ โอเค พาเรนคีมาและคอเรนคีมาเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ ก็คือทรงมันจะยาวๆเหมือนกันนะ อันนี้อาจจะไม่เห็นว่ามันยาวเพราะว่าเราตัดตามขวาง แต่ถ้าเกิดตัดตามยาวก็อาจจะเห็นรูปทรงหลายเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ มีชีวิตเหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันคือความหนาของผนังนะครับพาเรนคีมานั้นผนังจะบาง เซลลูโลสยังจะพอกไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคอเรนคีมาอันเนี้ยผนังจะถูกพอกด้วยเพคตินเพิ่มขึ้นมานะครับ นอกจากมีเซลลูโลสอาจจะมีสารพวกเพคตินพอกขึ้นมา แล้วการพอกของมันเนี่ยก็ไม่สม่ำเสมอด้วยนะครับนะมันก็เลยทำให้ดูมีผนังที่หนากว่านะครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดนักเรียนสังเกตนะครับ ช่องว่างระหว่างเซลล์เนี่ยนะครับ ในส่วนของพาเรนคีมาเนี่ยจะมีช่องว่างระหว่างเซลล์ แต่ถ้าเกิดเป็นคอเรนคีมานั้นจะไม่มีช่องว่างระหว่างเซลล์ เนื่องจากผนังมันถูกพอกไปหมด นะโดยเฉพาะบริเวณมุมเนี่ยนะครับนักเรียนสังเกตว่ามันจะถูกพอกดังนั้น concept ง่ายๆสำหรับ parenchyma และ collenchyma นะครับก็คือทั้งสองอันนี้มีชีวิตเป็น primary wall ทั้งคู่เลย แต่ความหนาของผนังและช่องว่างระหว่างเซลล์มันแตกต่างกัน ก็คือถ้าเกิดเป็น parenchyma ผนังจะบางนะครับแล้วก็มีช่องว่างระหว่างเซลล์ แต่ถ้าเกิด collenchyma ก็ตรงกันข้ามกัน ก็คือผนังหนาแล้วก็ไม่มีช่องว่างระหว่างเซลล์โอเคนะ ต่อไปครับอ่านี้เป็นภาพให้ดูอีกชัดๆว่าถ้าเกิดอันเนี้ยเซลล์ใหญ่ๆหลวมๆมีช่องว่างระหว่างเซลล์และผนังบางๆ ก็บอกได้เลยว่าอันนี้คือ parenchyma แต่เมื่อใดนะครับนะเซลล์ไม่มีช่องว่างระหว่างเซลล์แล้วก็ผนังหนาทึบเป็นสีดำแบบนี้ อันนี้ก็บอกได้เลยว่าคือ collenchyma นะครับแต่มันไม่ใช่ไฟเบอร์หรือมันไม่ใช่ sclerenchyma เพราะว่าผนังมันไม่ได้เป็นแบบ ทุติยภูมินะ มันยังคงเป็นผนังแบบ primary wall หรือเป็นผนังแบบปฐมภูมิอยู่ นะครับ อ่ะ เรามาเข้าสู่เนื้อเยื่อถาวรเชิงเดี่ยวสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ sclerenchyma scler แปลว่าแข็งถูกไหมครับ เพราะนั้นพวกนี้จะถูกพอกผนังเนี่ยด้วยลิกนิน ผนังที่ถูกพอกลิกนินก็จะหนามากนะครับ ข้างในก็มีรูเรียกว่าลูเมนนะครับ แล้วตรงนี้ก็มีรูที่อยู่บนผนังนะครับ เรียกว่า pit P I T pit pit ตรงนี้เป็นรูที่เชื่อมนะครับนะ ระหว่างเซลล์หนึ่งกับอีกเซลล์หนึ่งเนี่ยเป็นเหมือนที่ติดต่อสื่อสารกัน ดังนั้น pit เนี่ยจะมีบทบาทมากในเรื่องของการลำเลียงน้ำเข้าน้ำออกผ่านเนื้อเยื่อ sclerenchyma นะครับโอเคไหมครับ sclerenchyma นั้นจะมี สอง ชนิด หนึ่ง เราเรียกว่าไฟเบอร์ ไฟเบอร์สังเกตว่าไฟเบอร์จะเป็นทรงยาวๆนะครับ แหลมหัวแหลมท้ายนะครับ แล้วก็มี pith ซึ่ง pith ของไฟเบอร์นั้นจะเป็น pith ที่ไม่มีการแตกแขนง หรือกล่าวคือก็รูของไฟเบอร์เนี่ยนะครับ ก็จะไม่มีการแตกแขนงนั่นเอง นะครับ อันที่สองก็คือ sclereid นะครับ ในส่วนของ sclereid นั้นนะครับ รูปร่างจะไม่ยาวเท่ากับไฟเบอร์นะครับ อาจจะมีแบบบางด้านที่แบนๆนะครับ โอเค มีรูปทรงไม่สมมาตร และสิ่งที่สำคัญก็คือสังเกตที่ pith นะครับ ว่า pith ของ sclereid นั้นจะมีการแตกแขนง ดังนั้นถ้าเกิดถามว่าไฟเบอร์กับ sclereid แตกต่างกันที่ไหน ก็คือ หนึ่ง รูปร่าง สอง การแตกแขนงของ pith ซึ่งจะสังเกตได้ว่า sclereid มีการแตกแขนงของ pith แต่ถ้าเกิดเป็นไฟเบอร์จะไม่มี ใช่ไหมครับ โอเค sclereid เนี่ยสามารถได้พบตามผลไม้ทั่วๆไปที่มีความสากนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นผลไม้ที่พัฒนามาจากฐานรองดอก เช่นฝรั่งสาลี่ ลูกแพรแอปเปิลเป็นต้นนะครับ อ่ะ เราก้าวเข้ามาสู่เนื้อเยื่อถาวรเชิงซ้อนและ ซึ่งมันก็คือกลุ่มของเนื้อเยื่อลำเลียงนั่นเองนะ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะใช้เกณฑ์ไหนแบ่ง ถ้าเราดูชนิดของเซลล์องค์ประกอบก็เป็นเชิงซ้อน ถ้าเราดูตำแหน่งมันก็คือตำแหน่งของเนื้อเยื่อลำเลียง ทันไหม เนื้อเยื่อลำเลียงนั้นเราใช้ในการจัดดูว่าพืชเหล่านี้เป็น พืชที่มีท่อลำเลียงหรือไม่นะครับซึ่งเนื้อเยื่อลำเลียงนั้นจะมีด้วยกันสองชนิดคือลำเลียงน้ำก็เรียกว่าไซเลมลำเลียงอาหารก็เรียกว่าโฟเอม ซึ่งเนื้อเยื่อไซเลมและโฟเอมเป็นถาวรเชิงซ้อนดังนั้นจะต้องประกอบไปด้วยเซลล์มากกว่าหนึ่งชนิดนะครับในส่วนของไซเลมและโฟเอมนั้นจะประกอบไปด้วยเซลล์อย่างสี่ชนิดนะครับอ่ะเรามาดูไซเลมกันก่อนไซเลมก็จะประกอบไปด้วยเซลล์ชนิดดังนี้ก็คือหนึ่ง tracheid สองมี vessel นะครับสามมีพาเรนคีมานะครับสี่มีสเคเรนคีมานะครับในส่วนของสเคเรนคีมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฟเบอร์นะครับบางคนอาจจะเรียกว่าไซเลมไฟเบอร์ก็ได้นะครับนะ อ่ะคราวนี้อยากให้นักเรียนจำว่าเนื้อเยื่อไซเลมส่วนใหญ่จะเป็นเซลล์ที่ตายแล้วก็คือหนึ่ง tracheid vessel และสเคเรนคีมาอันนี้เป็นเซลล์ที่ตายแล้วมีอย่างเดียวคือพาเรนคีมาที่ยังไม่ตายนะครับคุณครูได้ใส่กรอบข้อความไว้ให้นักเรียนดูว่าในส่วนของ tracheid และ vessel เนี่ยตอนแรกๆก็ยังคงมีนิวเคลียสนะครับแต่เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่มันจะสลัดเอาทิ้งออกให้หมดเลยนะครับก็คือเอาง่ายๆก็คือจะไม่มีชีวิตนะก็ไม่มีโปรโตพลาสก็คือไม่มีของอะไรอยู่ในเซลล์อีกแล้วนอกจากมีผนังที่หนาๆและถูกพอกด้วยลิกนินเป็นลวดลายเอาไว้นะนั่นคือลักษณะของพวก vessel tracheid นะครับส่วนท่อลำเลียงอาหารหรือลำเลียงน้ำตาลเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบก็คือมี sieve tube member มีพาเรนคีมามีสเคเรนคีมาแล้วก็มีอันหนึ่งเรียกว่าเซลล์ประกบหรือ companion cell ก็จะมีสี่ชนิดเหมือนกันอ่ะเรามาดูในส่วนของไซเลมครับในส่วนของไซเลมเนี่ยเราจะเน้นในส่วนที่เป็นอ่าส่วนที่เป็น tertiary element หรือเป็นส่วนที่ลำเลียงน้ำนะครับก็คือจะมีสองอย่างก็คือมี tracheid กับมี vessel ในส่วนของ tracheid กับ vessel เนี่ยแยกกันง่ายๆที่รูปทรงเลยถ้า tracheid ก็จะรูปยาวๆหน่อยนะครับหัวท้ายก็จะปิดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น vessel เนี่ยก็จะเป็นเซลล์สั้นๆอ้วนๆหัวท้ายเปิดนะครับทั้งสองอันนี้มีพิษเหมือนกันนะครับโอเคคราวนี้สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ vessel เนี่ยเป็นลักษณะพิเศษ ซึ่งพบในพืชกลุ่มของแองจิโอสเปิร์มนะเกือบทุกชนิดเลยก็คือเกือบทั้งหมดอ่ะก็คือพืชดอก แต่อาจแต่ก็ยังพบในพืชกลุ่มของจิมโนสเปิร์มด้วยนะครับนั่นก็คือมะเมื่อยนะในบ้านเราก็คือต้นเหลียงนะครับนั่นเอง อ่ะเนี่ยนี่คือภาพของต้นเหลียงนะครับก็คือนีตัมนีมอนอันนี้ที่เรามากินนะครับ โอเค อ่ะคราวนี้ให้นักเรียนดูภาพอันนี้ครับเป็นภาพวาดส่วนอันนี้เป็นภาพจากกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องกราดนะครับก็จะให้เห็นว่าในส่วนของ tracheid นั้นก็มีพิษนะในส่วนของ vessel ก็มีพิษรูปร่างแตกต่างกันก็คือ tracheid จะยาวหัวท้ายปิดถ้าเป็น vessel หัวท้ายเปิดนะครับแล้วคราวนี้สิ่งที่ให้นักเรียนอยากให้นักเรียนเน้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทิศทางการลำเลียงของน้ำนะครับในส่วนของ tracheid นั้นจะลำเลียงน้ำได้ทางเดียวก็คือทางรัศมีแต่ถ้าเกิดเป็น vessel สามารถลำเลียงรัศมีก็ได้หรือแนวขึ้นลงก็ได้นะครับเนื่องจากหัวท้ายมันจะเปิดนะครับแล้วก็มีท่อขนาดใหญ่แต่ถ้าเกิดเป็น tracheid ก็ด้านข้างรัศมีเท่านั้นนะครับ โอเคครับ ต่อไปคือเนื้อเยื่อลำเลียงอาหาร ในส่วนของเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารก็จะประกอบไปด้วยเซลล์สี่ชนิด ก็ได้แก่ sieve tube member นะครับ companion cell นะครับ parenchyma และ sclerenchyma นะครับ ในส่วนของเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารนั้นส่วนใหญ่เป็นเซลล์ที่มีชีวิตนะครับ เนื่องจากการลำเลียงน้ำตาลจะต้องใช้เซลล์ที่มีชีวิตนะ เพราะฉะนั้นเซลล์ประกบนะหรือ companion cell sieve tube member หรือ parenchyma ก็จะเป็นเซลล์ที่มีชีวิต ยกเว้นไฟเบอร์เท่านั้นอ่ะสิ่งที่ครูอยากจะบอกนักเรียนก็คือ sieve tube member เนี่ยนะครับ เป็นเซลล์ที่มีชีวิตก็จริง แต่ไม่มีนิวเคลียสนะครับ แต่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะมีเซลล์ประกบที่เรียกว่า companion cell การติดต่อสื่อสารกันระหว่าง companion cell กับ sieve tube member จะใช้รูที่เรียกว่า plasmodesmata ซึ่งตอนแรกคุณครูบอกแล้วว่ารู plasmodesmata นั้นคือรูที่เชื่อมกันระหว่างไซโตพลาซึมของเซลล์พืชกับเซลล์พืชนะครับ ซึ่งเชื่อมกันแล้วก็มีบางส่วนของ อี อาร์ ซึ่งลอดผ่านเข้ามาด้วยนะครับ ที่เราเรียกว่า desmotubule ดังนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในนิวเคลียสก็สามารถผ่าน อี อาร์ ของ companion cell เข้ามาหา sieve tube member ได้นะครับ ดังนั้นการสังเคราะห์โปรตีนอะไรต่างๆนะครับในส่วนของ sieve tube ก็จะได้รับจาก companion นั่นเอง ก็ทำให้มีชีวิตอยู่ได้ คราวนี้สิ่งที่อยากจะบอกนักเรียนอีกก็คือ sieve tube member เนี่ยมันจะมีตะแกรงกรองด้วย ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษสำหรับพืชดอก เราเรียกโครงสร้างนี้ว่า sieve plate นะครับ ซึ่งโครงสร้างนี้จะไม่พบในกลุ่มของพืช เมล็ดเปลือยหรือพืชที่ไม่มีดอกนะครับ ถ้าเป็น พืชที่ไม่มีดอกหรือพืชเมล็ดเปลือยหรือเราเรียกว่าจิมโนสเปิร์มนั้น เราจะไม่เรียกว่า sieve tube member นะครับ แต่เราจะเรียกว่า sieve sieve cell ซึ่งหมายถึงเซลล์ซึ่งทำหน้าที่ในการลำเลียงนะในลำเลียงอาหาร แต่ยังไม่มี sieve plate หรือยังไม่มีตะแกรงกรองนั่นเองนะ แต่ถ้าเกิดเป็นในพืชดอกเราจะเรียกว่า sieve tube member ซึ่งตรงนี้จะมี sieve plate หรือมีตะแกรงกรองอ่ะสำหรับครูนะครับก็จะขอจบนะครับในเรื่องของเนื้อเยื่อพืชไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้นักเรียนลองทบทวนและศึกษาทำความเข้าใจก่อนที่เราจะสอบย่อยกันนะครับ สวัสดีครับ